สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อเลยนะครับ งวดใหม่แล้วทุกท่าน งวดประจำวันที่ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ กองสลากเลื่อนจากวันที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลื่อนไปออกวันที่สองปีหน้าเลยนะครับสองมกราคมหกแปด อาจารย์ส่งต่อข้อมูลให้มาเร็วนะครับผมก็ แบ่งปันให้คุณผู้ชมเร็วครับ หวยออกแปดหกสามสองหนึ่ง แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดวิ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายเด่นบนของอาจารย์มีเลขแปดที่เข้าตัวรองนะครับ คู่โต๊ดมีแปดหก เด่นล่างของอาจารย์มีเลขสองแต่ว่า ชุดล่างของอาจารย์ไม่มีสองหนึ่งนะครับ หลุดไปแต้มเดียวทุกท่านอาจารย์ทำได้สองศูนย์ ทางโดยเลขงวดก่อนประมาณนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปครับแนวทางของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็ตามนี้เลยครับ เด่นบนได้หกรองเจ็ดกับศูนย์ คู่โต๊ดมีหกเจ็ดหกสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ เด่นล่างได้สองรองแปดกับหนึ่ง คู่ล่างมีสองหนึ่งสองแปดแปดหนึ่งแล้วก็แปดศูนย์ ตามนี้นะครับแนวทางของแอดวิ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวง งวดที่ผ่านมาเลขเด่น ของอาจารย์สองตัวตรงนี้ได้สี่กับสองก็จะมีเลขสองไปล่างนะครับสองหนึ่งหวยออก แต่ว่าเลขชุดของอาจารย์ หลุดไปนะครับไม่มีสองหนึ่งไม่มีหกสาม ตรงนี้ผิดไปแต้มเดียวนะครับอาจารย์ทำได้หกสอง งวดก่อนหน้าก็คือใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทาง ทางซ้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สูตรคำนวณเลขเด่นสองตัวของอาจารย์ตรงนี้ได้หนึ่งกับสอง ชุดฝั่งทางซ้ายได้สองสองหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งสองศูนย์ ชุดฝั่งทางขวาได้สามเจ็ดสามห้า หกสองแล้วก็หกสี่ ตามนี้นะครับ แนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวง ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอด Sunday นะครับเป็นข้อมูล พื้นหลังสีดำรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งกับสอง ก็มาทั้งสองตัวนะครับลงไปล่าง แต่ว่าเลขชุดของอาจารย์ไม่มีสองหนึ่งนะครับทุกท่าน งวดก่อนหน้านั้นก็คือใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่ใบนี้นะครับ วันที่สองทับหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ หนึ่งกับสองนะครับ ตัวที่อาจารย์เน้นที่ชอบก็คือเลขสองเลขชุดมีสอง เจ็ด สอง สี่ อีกกลุ่มด้านล่างได้หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สามตัวได้หนึ่ง สอง สี่กับหนึ่ง สอง สามทุกท่าน แนวทางของแอด Sunday นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มสองตัวล่างของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมามีสองหนึ่งตรงๆงวดก่อนนั้นนั้นมีหนึ่งหกเข้าตัวกลับถัดไปอีกงวดสามแปดตรงๆนะครับสามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ที่ทำได้มัดรวมก็ตามที่เห็นเลยนะครับชุดเต็มของอาจารย์ แต่ตามอยู่ก็แคปหน้าจอไป วันที่ด้านล่างนะครับสองทับหนึ่งทับหกแปด ชุดเต็มนะครับสองตัวล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวนะครับของแอดคนโคราชลักไก่ชน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขแปดนะครับ แปดก็เข้าหลักร้อย หวยออกแปดหกสามสองหนึ่ง งวดใหม่ครับสองมกราคมหกแปด อาจารย์ใจดีให้มาแล้ว คำนวณได้เลขสี่นะครับได้เลขสี่ มาลุ้นกันทุกท่านสี่จะมาไหม แนวทางของแอดคนโคราชนะครับ บนตัวเดียว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนตัวเดียวระยะสั้นของ เอส สิบเก้า นะครับ อาจารย์ใจดีให้มาเร็วทุกท่าน งวดก่อนสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขแปดนะครับแปดก็เข้าหลักร้อย ย้อนไปอีกงวดคำนวณได้เลขสี่นะครับ สี่ก็เข้าหลักสิบหวยออกแปดสี่สาม เป็นสูตรใหม่ของอาจารย์ด้วยนะครับเดินจริงสองงวดทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาใบนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขสี่ถูกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ จัดไปครับใครตามสูตรนี้ของ เอส สิบเก้า เด่นบนระยะสั้นนะครับเลขเด่นตัวเดียว งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับได้เลขสี่ ขยายให้เพิ่มเติมดังนี้นะครับ มาลุ้นกัน สี่จะมาไหม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสิบบนของแอดว่านเรศวร งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขหกอยู่นะครับ หวยออกแปดหกสาม สองหนึ่งแนวทางของอาจารย์งวดก่อนนี่มาครบทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ มีหนึ่งกับสอง มีสามมีหกแล้วก็มีแปดทุกท่าน ทางเดินเลขหลักสิบของอาจารย์ เข้าติดต่อกันมาแล้ว สามงวดนะครับสำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้า สูตรคำนวณของแอดว่านนเรศวร มาต่อกันที่แนวทางล่างสี่ตัวเน้นสิบของอาจารย์บุญมี งวดที่ผ่านมามาสองตัวเลยนะครับ อาจารย์คำนวณได้เก้าหนึ่งห้าสองก็มีเลขหนึ่งกับเลขสองที่ เข้านะครับหวยออกสองหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้ ห้าเจ็ดหนึ่งแปดถูกทัน ห้าเจ็ดหนึ่งแปด ล่างสี่ตัวเน้นสิบ ของอาจารย์บุญมีนะครับ อาจารย์ให้มาสองสูตรเลยนะครับ สูตรสองของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับผมลงให้อยู่ทุกท่านคำนวณได้หนึ่งแปดห้า ก็จะมีเลขหนึ่งที่เข้า สำหรับสูตรใหม่ของอาจารย์นะครับ คำนวณได้เจ็ดสี่หนึ่งนะครับเจ็ดสี่หนึ่ง ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็ แคปหน้าจอเอานะครับ นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง เด่นหลักสิบล่างนะครับมัดรวมกัน ใครตามสูตรนี้อยู่ทุกท่านสูตรทำมือสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกันนะครับสิบล่างแบบ อ่าห้าตัวนะครับ ขยายให้เพิ่มเติมนะครับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาได้ตัวเลขนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าก็มีเลข สองเข้าหลักสิบแถมเลขหนึ่งมาด้วย สำหรับงวดใหม่นะครับได้หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ตัวเดิมนะครับสองมกราคมหกแปด อีกสูตรหนึ่งอยู่ฝั่งทางซ้ายได้แปดเก้าสอง อาจารย์เจ้าของข้อมูลอาจารย์ใจดีนะครับเปรียบเทียบจับตัวชนมาให้ทุกท่าน สองมกราคมหกแปดสิบล่างชนกันที่ เลขสองนะครับ ตามนี้นะครับส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม มาต่อกันที่แนวทางของ แอด By Triple P นะครับเลขติดล่างเลขเด่นแบบสามตัว งวดที่ผ่านมามีเลขสองนะครับเข้า งวดก่อนหน้านั้นมีเลขหนึ่ง งวดที่ออกหกหนึ่ง ถัดไปอีกงวด มีเลขแปดนะครับงวดที่ออกสามแปด ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณเลขติดล่างของอาจารย์ได้สามเจ็ดแปดนะครับงวดใหม่ วันที่ก็ด้านบนเลยทุกท่าน สองทับหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขติดล่าง แอด By Triple P ลงสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับดับล่าง เลขดับตัวเดียวงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้เลขสี่ก็ผ่านนะครับหวยออกสองหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ ดับล่างตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขห้านะครับได้เลขห้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ สูตรคำนวณแนวทางของอาจารย์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ